นี่คือลิ้นจี่พันธุ์ A4 วูเหอ เป็นพันธุ์ไร้เมล็ด ไร้เมล็ดจริง ๆ นะคะ หวานจัด หอมฟุ้ง เนื้อเด้งแน่นเต็มคำ ลิ้นจี่ไร้เมล็ดตัวนี้มีชื่อสายพันธุ์ว่า A4 วูเหอ จะเป็นพันธุ์ใหม่ที่พัฒนาโดยใช้วิธีคัดเลือกพันธุกรรมเพื่อให้เนื้อหนา รสหวาน และเมล็ดไม่มีหรือเล็กมากค่ะ กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในจีนอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในตลาดผลไม้พรีเมียม จุดเด่นของพันธุ์ A4 วูเหอนี้คือไร้เมล็ดแท้ หรือเรียกว่า True Seedless หรือเรียกว่าประมาณ 98-100% ไม่มีเม็ดเลยค่ะ บางผลอาจมีเมล็ดจิ๋ว เรียกว่า Chicken Tongue Seed ซึ่งเคี้ยวได้ เป็นหนึ่งในพันธุ์ที่ไร้เมล็ดจริง ไม่ใช่แค่เมล็ดลีบเท่านั้น เนื้อแน่นกรอบหวานฉ่ำ เนื้อหนาแน่น สีขาวขุ่น กรอบเด้งไม่เละ หวานจัด ระดับน้ำตาลเฉลี่ยสูงถึง 20-22 บริกเลยทีเดียวจ้า กลิ่นหอมโดดเด่น กลิ่นลิ้นจี่ชัดเจนไม่ฉุน มีความหอมเฉพาะตัวที่หลายคนเทียบว่าหอมเหมือนกลิ่นดอกไม้ เปลือกบางสีสวย ผิวสีแดงสด มีปุ่มเล็กละเอียดปอกง่ายไม่บาดมือค่ะ ต้นลิ้นจี่ A4 เป็นต้นไม้ขนาดกลางถึงใหญ่ ทรงพุ่มโปร่ง ต้นเสียบยอดจะให้ผลผลิตเมื่ออายุ 3-5 ปี และเริ่มให้ผลเต็มที่ในปีที่ 5-6 ระยะเก็บเกี่ยวช่วงกลางถึงปลายฤดู คือเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมในจีน สามารถทนแล้งได้ปานกลาง แต่ควรให้น้ำสม่ำเสมอช่วงออกดอกและติดผล ชอบดินร่วนระบายน้ำดีไม่ท่วมขังค่ะ ชอบแสงแดดจัดปลูกกลางแจ้งจะได้ผลดีที่สุดนะคะ